เดือน 8 เข้าพรรษานำเอาผ้าอาบน้ำฝน พ่อค้าประชาชนทุกๆ คนเข้าใจดี ชาวบ้านพร้อมกันมานำเอาผ้ามาทุกปี พระสงฆ์วัดเหล่านี้เป็นสิ่งดีของญาติโยม ดอกไม้และธูปเทียนจงผลัดเปลี่ยนให้เหมาะสม ของดีที่นิยมอภิรมย์ใจปรีเปรม <coughs> พระเณรเข้าพรรษาเป็นเวลา 3 เดือนเต็ม อุราพาอิ่มเอม 3 เดือนเต็มบำเพ็ญมา ตั้งหน้าเรียนหนังสือให้เอามือถือตำรา ทายกทายิกาภาวนารักษาศีล ทางเทศน์มีเหตุผลอย่าสับสนมีมลทิน อย่าให้มีราคินสำรวมศีลอย่างมั่นคง ต่อไปตอนออกพรรษาเราจึงหาผ้าสบง พระเณรมีหลายองค์นุ่งสบงเหลืองอร่าม จบลงตอนออกพรรษาพระสงฆ์ลากลับคืนถิ่น ญาติโยมสมทวินกลับคืนถิ่นจงเจริญ ตอนเข้าพรรษา